ว่าสิเหลือเท่าไหร่ครับ จากมัดหนึ่งครับ ว่าจะเหลือหลายปานใดครับ เวลา 10 นาที เวลา 10 นาทีจะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือส่ำนี้ครับ <laughs> 10 นาทีครับพี่น้อง เหลือส่ำนี้ครับ <laughs> ไวบ่ครับ ไวแฮงครับพี่น้อง 10 นาทีนะครับ เหลือส่ำนี้ครับ นี่ จับกล้องเต็มเลยครับ ประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง เหลือนิดเดียวครับ ครับ ท่านใดสนใจตั๊กแตนนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวสิทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นไข่หรือกรงครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ